ได้ยังหมดแล้วใช่ไหม สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นรายงานสดจาก ทางรายการขั้นคันนะครับ
ไม่เห็น
ก็ เรา เป็นงานงานหนึ่งของ บรรดาสาวๆ แล้วก็หนุ่มๆครับ ผมหล่อสุดเลยครับผม ที่ผม
คนนี้สวยค่ะ
ในนามที่ผมเป็นพิธีกรนะครับ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
ผมขอบรรยายบรรยากาศในงานเลยนะครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ประกอบอาหารบอกเลยค่ะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้ครับ สาวเปรี้ยวจ้า
ไม่ไม่ อ่าไม่ไม่ไม่
ไม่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 
เป็นเขาเองสวัสดีค่ะ
คบมาหลายปีแล้ว
คบ ค่ะก็คบกันอยู่
อืม
ดูใจดูใจ
ดูใจค่ะ
ได้ข่าวว่าไปคบ คบหนุ่มสไตล์ สไตล์แบบลาวๆใช่ไหมครับ
นอกใจเราอ่ะ
เปล่าเราเรา
เป็นเทรนด์ของคุณเลยใช่ไหมครับ
เปล่าเปล่า
นอกใจเรานอกใจเราอ่ะมาตบกันเลยมะ
เปล่าเปล่า
แล้วได้ข่าวว่าคุณ มีเรื่องกับคุณอ้ำอะไร
ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ
เกิดการเข้าใจผิดเล็กน้อย
เติมน้ำมันไง
อ๋อแล้วเรื่องของคุณตุ๊กตาเหรอครับ คุณไปมีอะไรกับตุ๊กตา
อันนี้ไม่จริงนะคะ ไม่จริงเลยค่ะ
ช่วยแก้ข่าวนี้
ค่ะ
เคลียร์เลยใช่ไหมครับ
เคลียร์แล้วค่ะ
อืมเรามาถามคุณหนึ่งนะครับ จริงไหม กับหนุ่มชียุงฮุงนี่คุณ
อ๋อเป็นความจริงค่ะ
เออความจริง ได้ข่าวว่าไปเช่าโรงแรมแถวภูเก็ตนี่คือจริงใช่ไหมครับ
อันนี้จริงค่ะ แต่ว่าอยู่คนละห้องกัน
อืมอ่า แล้วเรื่องที่ถ่ายถ่ายชุดว่ายน้ำบิกินี่แถว เกาะช้างเกาะพยูนนี่แหละ
เอาอันนี้ไม่จริงหรอกค่ะ
จริง
อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ค่ะ
อืม อาจจะเป็นขวัญใช่ไหมครับอืม
หน้าเหมือนขวัญมากเลย
บอกว่าหนึ่งนั้นเซ็กซี่กว่านั้น
สวัสดีค่ะ
อืม
อีก
อัน
จริงจริงไหมเคลียร์ข่าวนี่หน่อยครับ
อะไรนะคะ
ที่ว่าคุณไปถ่ายบิกินี่กับหนุ่มรูปหล่อแถว
อ๋อ มันเป็นเรื่องปกติของคนสวยอะค่ะ
ๆอ๋อ ไปแล้วแล้วสมาคม จบข่าว